พี่น้องที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะบ่แม่นเครือหมากบวบเด้อพี่น้องเด้ โอยุอายะอันนี้บ่แม่นเครือหมากบวบเด้อพี่น้องเด้อันนี้เพิ่นหามาปลูกใส่ได้พี่น้องเป็นไม้ประดับได้ อันนี้เป็นทางย่างพี่น้องเป็นทางย่างเป็นสกายวอล์กเนาะ อ่าตอนนี้เตยพ่นอยู่ที่อ่าพร้อมพงษ์พี่น้อง พอดีเตยพ่นออกมาทำธุระเนาะ ฝนก็สิสิตกพี่น้องสิครึมๆมืดๆแล้วก็ไม่เห็นไม่เห็นต้นไม้พี่น้องเห็นต้นไม้อยู่ทางย่างนี่ก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องคนทางบ้านได้เบิ่งเนาะอันนี้น่าจะเป็นต้นส้มเสียวอยู่บ้านเอิ้นเนาะแต่พ่นก็บ่ฮู้นะ ไม่เห็นเนาะพี่น้อง สวัสดีครับสบายดีพี่น้องทางลาวและไทย เอฟ ซี ทางสองฝั่งโขงเนาะพี่น้อง มื้อนี้เตยพ่นสิพาพี่น้องบ้านเฮามาเบิ่ง อ่าประเทศที่เจริญประเทศที่พัฒนาเนาะเขาสิคิดแตกต่างจากบ้านเฮาพี่น้องเนาะ ค่อยว่า เบิ่งที่แรกว่าเครือหมากบวบได้บ่แม่นพี่น้อง จักแม่นเครืออิหยังเพิ่นปลูกนำทางย่างงามงามพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเดี๋ยวเตยพ่นสิพาเบิ่ง พี่น้องที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะบ่แม่นเครือหมากบวบเด้อพี่น้องเด้ โอยุอายะอันนี้บ่แม่นเครือหมากบวบเด้อพี่น้องเด้อันนี้เพิ่นหามาปลูกใส่ได้พี่น้องเป็นไม้ประดับได้ อันนี้เป็นทางย่างพี่น้องเป็นทางย่างเป็นสกายวอล์กเนาะ อ่าตอนนี้เตยพ่นอยู่ที่อ่าพร้อมพงษ์พี่น้อง พอดีเตยพ่นออกมาทำธุระเนาะ ฝนก็สิสิตกพี่น้องสิครึมๆมืดๆแล้วก็ไม่เห็นไม่เห็นต้นไม้พี่น้องเห็นต้นไม้อยู่ทางย่างนี่ก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องคนทางบ้านได้เบิ่งเนาะอันนี้น่าจะเป็นต้นส้มเสียวอยู่บ้านเอิ้นเนาะแต่พ่นก็บ่ฮู้นะ ไม่เห็นเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นต้นดอกขุดเนาะบ้านเฮาเอิ้นต้นดอกพุดบ่ดอกพุดประมาณนี้แหละแต่ว่าคนไทยเพิ่นเอิ้นดอกมะลิพี่น้อง เนาะก็จะเป็นไม้ประดับเบิดได้พี่น้องเป็นไม้ประดับได้บ้านเพิ่นได้ เนาะ นี่นะ พวกพี่น้องสุดทางยางเลย ก็คือบ่แม่นเครือหมากบวบเด้อพี่น้องเด้อที่เพิ่นเฮ็ดไว้จังซี่นะ เป็นไม้ประดับบ้านเพิ่นพี่น้องนะแต่ว่างามเด้พี่น้องงามเด้ พอแต่พวกนี้แหละก็งามเด้มากพี่น้องเนาะ พี่น้องลาวเฮามาเห็นว่าโอ้ อิหยังวะคือมาฮกแต่ว่า เป็นป่าอยู่บ่แม่นเด้อพี่น้องไม้ประดับได้เพิ่นหามาปลูกนี่เบิดหลายแสนบาทเบิดหลายล้านบาทเด้พี่น้องบ่ได้แม่นของถูกๆเด้พี่น้องนี่นะ บอกความเป็นจริงเด้พี่น้อง เนาะมื้อนี้เตยพ่นสิพาทุกคนมาเบิ่งพี่น้อง อ่า อันนี้เตยพ่นอยู่ตัวหน้าห้างเนาะอยู่สกายวอล์กพี่น้องเนาะ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาหรือประมาณหกโมงพี่น้องหกโมงกว่าๆแล้วพี่น้องเอ้ยหกโมงครึ่งเนาะ แปดนาฬิกาอ่าสิบแปดนาฬิกาพี่น้องไว้บอกผิดบอกถูกเนาะ เดี๋ยวเตยพ่นสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง เนาะ นี่พี่น้องพร้อมพงษ์ เนาะ มาเบิ่งประเทศที่พัฒนาแล้วที่เจริญแล้วพี่น้อง <laughs> เนาะ มีแต่ต้นไม้งามประเทศนะนำทางย่างพี่น้อง เนาะประเทศที่พัฒนาที่เจริญก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เนาะก็สิพยายามปลูกต้นไม้ใส่หลายๆพี่น้องเพื่อให้มันมีอิหยังเพิ่นเอิ้นน่ะเพื่อให้อากาศดีบ่อากาศโปร่งอิหยังอะไรจักอย่างแหละพี่น้องเนาะแต่เพิ่นก็เว้าบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้ทุกคน ทุกคนนี่เด้ นี่ทุกคน ว่าทุกคน มีแต่ต้นไม้เด้บ้านเพิ่นเด้ ต้นไม้พี่น้องเบิ่งกู เนาะต้นโพต้นอิหยังแต่คนก็บ่รู้จักนี่ใบน้อยๆนี่แต่ว่างามพี่น้องแตกกิ่งงามงามเด้ พู้พี่น้องพู้ เป็นป่าอยู่ป่าหญ้าทั้งหมดอะ มันบ่แม่นว่าเกิดขึ้นเองเด้พี่น้องบ่แม่นว่าการปล่อยปละละเลยเด้ เขาตั้งใจปลูกตั้งใจเฮ็ดแบบนั้นเด้พี่น้องตั้งใจสร้างขึ้นมาให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดให้มันมีให้มันเป็นสีเขียวเนาะเพิ่นตั้งใจปลูกเลย แล้วก็ตรงข้างๆก็จะเป็นเป็นลิฟต์เด้พี่น้องเป็นลิฟต์ลิฟต์แก้วลิฟต์แว่นเนาะลิฟต์กระจกบ้านเพิ่นเนาะเด้พี่น้องรถไฟฟ้ารถไฟฟ้า เนาะ นี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิมาถ่ายความเจริญให้ ทุกคนได้เบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง เนาะ นี่พี่น้อง คนก็หลายหลายเด้อบ้านเพิ่นน่ะ ต่างชาติก็หลายเด้อพี่น้องหลายมีแต่ต่างชาติสังเกตเบิ่งเนาะ ต่างชาติหลายขนาดเด้ มีแต่ต่างชาติ ฝนก็สิตกแน่พี่น้องมื้อนี้ โอ้กระเป๋านี่ก็ขี่ได้เนาะโอ้ บ่เคยเห็น โอ้ ผู้คนก็สิหลายเด้พี่น้องเด้ เนาะ โอ้พี่น้อง สิมืดๆแหน่พี่น้องมื้อนี้ อยู่บ้านบ่าวเตยพลนี่บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง มีแต่พากันถางทิ่มแหละเนาะ รกแล้วว่าซั่น บ่อยากให้มีหญ้ามีหยังเด้เนาะ อะเขาเจ้าว่ารกเด้ มาทางนี้พี่น้องเบิ่งสิว่าแม่นเครือหมากบวบเด้นี่ นี่พี่น้องเพิ่นตั้งใจปลูกเด้ตั้งใจเป็นไม้ประดับ เพิ่น เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นห้ามสูบบุหรี่เด้อพี่น้องเพิ่นห้ามสูบบุหรี่เด้อทุกคน ห้ามสูบบุหรี่นะก็คือห้ามเพราะว่าเป็นพื้นที่แบบว่าผู้คนย่างหลายเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง เบิ่ง ตั้งใจมาปลูกนะจักไม้อิหยังเป็นไม้อิหยังแต่คนก็บ่รู้นะ แต่รู้จักแต่ว่างามพี่น้องเด้ พวกพี่น้องรถไฟฟ้าพี่น้องรถไฟฟ้า โอ้อยู่แถวนี้นี่โทรทัศน์ใหญ่หลายเด้พี่น้องเด้ เต็มเบิด มีแต่โทรทัศน์ใหญ่ พี่น้องจักต้นอิหยังเป็นต้นอิหยังเนาะบ้านเพิ่นเนาะ โอ้รถพี่น้องเอ้ยจักหลายจักน้อยรถประเทศไทย อยากเบิ่งรถรุ่นใดก็มีพี่น้องเอ้ยมีเบิด เนาะทุกคนเนาะ เพิ่นน่ะ ว่าทุกคน นี่คือหน้าห้างบ้านเพิ่นเด้ คนนี่หลายขนาดพี่น้องแต่คนก็สิพยายามหันกล้องออกข้างนอก บ่อยากให้ติดใบหน้าเพิ่นหลายเนาะ พยายามหลีกเลี่ยงพี่น้อง ผู้คนก็สิหลายเด้พยายามถ่ายไกลๆนี่พี่น้องนะทางเสา เหล็กที่เพิ่นเฮ็ดนี่มีแต่แต่เป็นเครือเป็นเครือจักเครือหยังนะ เนาะ อ่าอยู่บ้านเตยพ้นนี่แบบนี้บ่มีเด้พี่น้องเด้ นี่บ่มีเด้ คนเห็นบ่เขาเขาเฮ็ดทางเข้าห้างแล้วพี่น้อง ยันคนมาคนมาเพิ่นก็สิ ปิดแล้วพี่น้องนี่ คน จุดนี้ก็มีแต่ต้นไม้พี่น้องทางเข้าห้างบ้านเพิ่น โทรทัศน์ใหญ่บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยพุ่น โทรทัศน์ใหญ่บ้านเพิ่น อันนี้จักสัญลักษณ์หยังเด้อพี่น้องแต่เพิ่นก็บ่ฮู้เด้อ่าน่าจะเป็นลูกโป่งเนาะ เป็นลูกโป่งใหญ่ๆเนาะเพิ่นก็เป่าลมแล้วเพิ่นก็มาอันนั้น ลงถ่ายรูปพี่น้องเห็นบ่ จักต้นหญ้าหยังเลยพี่น้องจักต้นไม้หยังเลยแต่เพิ่นก็บ่ฮู้เด้แต่ฮู้ว่างามเนาะบ้านแต่เพิ่นบ่มีเด้อในนี่พี่น้อง <laughs> บ่มีในนี่เนาะ เนาะแบบว่า ประเทศที่เจริญแล้วที่พัฒนาแล้วเพิ่นสิเฮ็ดแนวนี้ได้พี่น้องเด้อันนี้อันนี้แต่เพิ่นเอิ้นถูกหรือผิดเนาะบ้านแต่เพิ่นเอิ้นหญ้าคาเด้นี่พี่น้อง นี่นี่ หญ้าคาเด้นี่ หญ้าคาบ้านว่าแต่เพิ่นนี่ ยามนี้แถวไร่ไปนาเนาะมันเกิดก็ บ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้องก็ผูกงัวผูกควายกินแหละ มาบ้านเพิ่นพัด เอามาเป็นดอกไม้ประดับไม้หยังเป็น ก่อนสิมาฮอดนี่ บ่แต่เพิ่นว่าคือสิเบิดไปหลายหมื่นหลายแสนเนาะ คือสิเบิดหลายบาทเติบกว่าสิมาได้มาฮอดพี่นะเป็นไม้มีมูลค่าเสยเนาะบ้านเพิ่นเนาะ เบิ่งนะทุกคน เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็เอาต้นไม้มา อ่าเอาหลอดไฟมามามาประดับเด้ ก็งามอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้องนะ เนาะเบิ่งผู้คนเพิ่นเขาก็ยืนถ่ายรูปนักท่องเที่ยวพี่น้อง ทุกคน รถไฟฟ้าเนาะห้ามสูบบุหรี่เพิ่นว่า คือ เพิ่นก็เขียนห้ามแต่คนสูบบุหรี่ก็บ่เห็นเด้อพี่น้องนะเพิ่นก็ ร่วมแรงร่วมใจกันเด้เมืองไทย เพิ่นให้เกียรติกันเนาะสังคมสังคมเจริญบ้านเพิ่นเนาะ เออเป็นเครือเป็นเครืออยู่แต่เพิ่นก็บ่ฮู้เลยพี่น้องจักเครืออิหยังเนาะถ้าบ่ได้ฮู้ก็คอมเมนต์บอกแต่เพิ่นเด้อมันชื่อเครืออิหยังพี่น้อง นี่ต้นอิหยังนี่ ต้นไม้แนวนี้นี่ แบบว่าคือสิต้นหนึ่งหลายบาทเนาะ เออพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเต้ยพลก็สิฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ก็ถ้าบ่ได้ฮู้ว่าต้นไม้ต้นแต่ละต้นนี่นะ อ่าเพิ่นปลูกไว้นี่เนี่ยชื่ออิหยังพี่น้องนะต้นละจักบาทเนาะคอมเมนต์บอกเต้ยพลได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ